ชัยธวัชหวังมีฉากทัศน์เดียวคือพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเชื่อสวคงมาตรฐานเดิมแบบปี หกสิบสอง ยกมือโหวตพรรครวมเสียงได้แจงทุกคนเป็นคนไทยตัดสินใจไปแล้วหลังสวขอให้ลดเพดานมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มั่นใจเพื่อไทยยังมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยร่วมก้าวกับก้าวไกลเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับที่พรรคก้าวไกลนะครับนายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการเจรจากับสวว่าสวส่วนใหญ่นะครับจะรอดูขั้นแรกก็คือการเลือกประธานสภาตนเชื่อว่าสวยังมีมาตรฐานเหมือนเดิมอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าถ้าพรรคการเมืองใดสามารถรวมเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาได้ก็สมควรที่จะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นการเลือกประธานสภาก็จะสะท้อนการจับมือร่วมกันของแปดพันธมิตรที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำมีความเหนียวแน่นเหมือนเดิมหากผ่านเรื่องนี้แล้วก็จะทำให้สวจำนวนมากมีความเชื่อมั่นว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นแกนนำในการรวมเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎรได้ส่วนการที่สวขอให้ก้าวไกลลดเพดานมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตนคิดว่าทางด้านนโยบายและความเหมาะสมของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคทุกคนที่เป็นคนไทยได้แสดงออกตัดสินใจไปแล้วพร้อมกันผ่านการเลือกตั้งในฐานะประชาชนที่มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพราะว่าขั้นตอนการเลือกนายกในสภาเรายังหวังว่าทุกฝ่ายที่ปรารถนาดีกับบ้านเมืองจะยึดมั่นว่าถ้าพรรคการเมืองไหนรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ได้ก็ควรที่เป็นนายกซึ่งเป็นกระบวนการที่ควรจะเป็นในระบบรัฐสภาตนหวังว่าสวจำนวนมากจะยึดตามหลักการนี้เช่นกันส่วนข้อกังวลในอนาคตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคก้าวไกลจะไปสร้างปัญหาอะไรหรือไม่ในอนาคตเรื่องนี้ตนคิดว่าไม่ว่าใครจะเป็นนายกใครเป็นรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรที่ฝืนความเห็นชอบของสังคมส่วนใหญ่ได้หากไปสร้างความขัดแย้งในสังคมส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยก็อยู่ไม่ได้มีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลมากมายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารเองหรือว่าในสภาผู้แทนราษฎรก็มีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลอยู่แล้วร่างกฎหมายต่างๆแม้จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่กระบวนการหาข้อยุติในสภาผู้แทนราษฎรเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กระบวนการทางประชาธิปไตยหาข้อยุติเมื่อถามว่าทางพรรคก้าวไกลมองฉากทัศน์ไว้กี่แบบในวันโหวตนายกนายชัยธวัชก็บอกว่าหวังว่าจะมีเพียงฉากทัศน์เดียวเพราะหากว่ามีฉากทัศน์อื่นก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองได้ทางที่เพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาส่วนฉากทัศน์ที่วางไว้จะจบภายในครั้งเดียวหรือไม่ตนมองว่าอันที่จริงควรเป็นเช่นนั้นหลายฝ่ายเองก็กังวลว่ากระบวนการดำเนินไปแบบไม่ปกติไม่มีความชัดเจนทางการเมืองก่อให้เกิดความกังวลในเสถียรภาพทางการเมืองก็จะกระทบกับหลายๆส่วนประชาชนที่รอรัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจที่วันนี้เป็นเรื่องแปลกที่มีการเลือกตั้งชัดเจนแล้วแต่เศรษฐกิจก็ตอบรับในทางลบเพราะว่ามีความกังวลใจในเรื่องความชัดเจนว่าผลในการจัดตั้งรัฐบาลจะสอดคล้องเป็นไปตามเสียงของประชาชนหรือไม่ดังนั้นดีที่สุดกับทุกฝ่ายคือดำเนินไปตามผลของการเลือกตั้งเมื่อถามว่าหากเกมพลิกให้พรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งนายกพรรคก้าวไกลสามารถรวมกับพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่นายชัยธวัชก็บอกว่าตนยังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นจริงใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกล เราได้ผ่านการต่อสู้เพื่อทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยมาแล้วเราเคยไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเราก็ไม่เห็นด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พรรคไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแต่ใช้เงื่อนไขพิเศษไปรวบรวมเสียงข้างมากขึ้นมาเป็นรัฐบาลแทนอ่ะเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับเพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนมาได้นะครับและก็ฝากติดตามไทย พี บี เอส กฎหมายทั้งสามนะฮะรวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ